เห็ดผึ้งทหารเจ้าที่เก็บมาเนาะ รสชาติขมออกหวานนะเจ้า อันนี้จะไปต้มให้มันจืดก่อนนะเจ้าเนาะ แล้วเราจะเอามาก้อยเจ้านี่ อันนี้แพงต้มเรียบร้อยละนะ นี่เรียบร้อย ไวเหมือนโกหกเลยนะ นี่แพงจะก้อยเห็ดผึ้งทหารเจ้า ก้อยอีสานเด้อ นี่วัตถุดิบเฮา นี่ มีน้ำปลาร้า พริกป่น ข้าวคั่ว ชูรสเจ้า แล้วก็น้ำปลานะ นี่ แล้วก็นี่เจ้า แพงใส่เป็นหอมแดงซอย พริกซอย แล้วก็ใบมะกรูดซอยเจ้า จริงๆจะต้องมีต้นหอมผักชี แล้วก็ใบสะระแหน่นะ แต่นี่แพงบ่มีเจ้าเนาะ แพงจะเอาแค่นี้ เอาที่เฮามีเจ้า นะ ใส่เลยเจ้า ครั้งแรก ลงไปเลย แล้วปรุงนะเจ้า ใส่น้ำปลาร้าให้มันนัวหน่อย ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายเด้อ พริกป่น แล้วก็ข้าวคั่ว ใส่มะนาวลงไปด้วยนะเจ้า ของแพงไม่มีสูตรตายตัวเด้อ รสชาติแบบเฮาลาบนะ เหมือนลาบหมู เหมือนน้ำตกนะเจ้า แค่นี้ก่อน ปรุง คนเลยเจ้า อืม ชิมรสเลยเด้อ ลืมน้ำปลาหน่อยนึง เค็มๆนัวๆนะเจ้า มีต้นหอมผักชีเฮ้ยเนาะ ชิมก่อนนะเจ้า เอาต้นน้อยๆหน่อย นี่ มือแม่นๆเจ้า เรียบร้อยแล้ว จับพอดีเลยพี่น้อง มากิ๋นข้าวเจ้า กับก้อยเนี่ย ก้อยเนี่ยอารมณ์แบบเฮากิ๋นก็ก้อยตับก่อ ฟิว เหมือนก่อ
อืมไม่แน่ใจนะพี่
เหมือนเฮากิ๋นเฮาก็
น่าจะ ใกล้ใกล้เคียง
มันเหมือนเฮากิ๋น เหมือนเฮากิ๋นน้ำตก หรือกิ๋นก้อยตับ หรือซอยจุ๊ อารมณ์ประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่าเฮาหื้อมันขมสักหน่อย บ่หื้อมันจืดบ่ล้ำนะ มันก็จะเหมือนเฮาก้อยเนื้อ ก้อยจุ๊แบบดีๆนี่เองเลยนะ ก้อยเห็ด กิ๋นเป๋นกับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ได้เจ้า ถ้ามีอันต้นหอมผักชีหรือว่าสะระแหน่สักหน่อยมันจะเข้ากั๋นมากเลยนะ เนาะ นี่เรียบร้อย โอ้